สวัสดีครับ วันนี้ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนะครับ ผมจะพูดเรื่อง แปด ปีใครนำเรื่องฟอสซิลและโซลาร์รวมทั้งโลกร้อนด้วยนะครับ เป็นข้อมูลที่ผมเพิ่งได้มานะครับ จากเว็บไซต์นี่เป็นน่าสนใจมากเลยครับ นะครับ เรามาดูกันนะครับ นี่แผนที่ถ้ากดเข้าไปในเว็บไซต์นี้นะครับกดเข้าไปที่ประเทศต่างๆ ก็จะได้ข้อมูลเกี่ยวกับไฟฟ้าเนี่ยเยอะเลยนะครับ ทั้งเรื่องการปล่อยคาร์บอน ทั้งเรื่องสัดส่วนการใช้อะไรทำนองนี้นะครับ เยอะมาก เรามาดูกันครับ ผมเลือกมาสี่ประเทศนะครับ ซึ่งแน่นอนต้องมีไทยนะ เลือกเอามาสเปนนะครับ สเปน เรามาดูกันครับ โซล่านะครับ สีแสดๆนี่ครับ แปด ปีนะ ข้อมูล แปด ปีตั้งแต่ปี หกสิบ หกสิบ เนี่ยเขาสเปนใช้โซล่าเพียง สี่จุดเก้า หรือ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับ ช่วงนั้น แปด ปีที่แล้วยังโซล่ายังแพงอยู่นะครับ แล้วตอนนี้มันถูกลงเขาก็เพิ่มขึ้นไปเป็น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฟอสซิล ฟอสซิลเนี่ยไอโซล่าก็เพิ่มเป็นประมาณเกือบสามเท่าอะนะครับ ฟอสซิลเขาลดลงสองเท่านะครับ ฟอสซิลลดลงสองเท่า และการปล่อยคาร์บอนเขาเนี่ยนะ การปล่อยคาร์บอนเขาเนี่ยก็จะเห็นเลยครับ เนี่ยลงมาเรื่อยนะครับ ลงมาเหลือร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่กรัมนะครับ คาร์บอนต่อต่อหน่วยไฟฟ้านะครับ ซึ่งถือว่าต่ำ ต่ำมากนะครับ เรามาดูเดียวของประเทศอื่นนะครับ มาดูกันต่อนะครับ ของสหราชอาณาจักรนะครับ หรืออังกฤษนะ ยู เค เนี่ยนะ ปี หกสิบ เขาใช้ครับ ใช้โซล่า สามจุดห้า แล้วก็มาเพิ่มเป็น ห้าจุดหก นะครับ ห้าจุดหก หรือเกือบสองเท่าแต่ยังไม่ถึงนะครับ ฟอสซิล ฟอสซิลเขาเพิ่มเขาลดนะครับ เขาลดจาก สี่สิบเก้า ลงมาเหลือ ยี่สิบหก นะครับ เขาใช้ เขาใช้อะไร ใช้นิวเคลียร์พอสมควรนะครับ การปล่อยคาร์บอนเขาก็ลดนะครับ ถ่านหินก็เลิกไปแล้วนะครับ ถ่านหินเลิกไปแล้วนะครับ คาร์บอนเขาเนี่ยปล่อย สองร้อยหกสิบ กรัมต่อหน่วยไฟฟ้านะครับ นะมาดูต่อนะครับ ประเทศต่อมาคือเวียดนามเพื่อนบ้านของเราเนี่ยนะครับ เวียดนามดูนะฮะ สีส้มๆนี่คือโซล่านะครับ คิดเป็นร้อยละนะครับ คิดเป็นร้อยละด้วย คิดเป็น เป็นจำนวนไฟฟ้าด้วย แต่ไม่เป็นไร เอา เอาร้อยละก่อนนะครับ โซล่าเขาเนี่ยปี หกสิบ ไม่มีเลยนะครับ ปี หกสิบ ไม่มีเลยตรงนี้ แต่พอมาปี หกสิบเจ็ด นะครับ แปดจุดแปด นะครับ แปดจุดแปด นะ เพิ่มขึ้นเยอะเลยนะครับ ฟอสซิล ฟอสซิลเขาเนี่ยประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้เพิ่มนะครับ การปล่อยคาร์บอน สี่ร้อยสี่สิบสอง กรัมนะครับการเรียกว่าอยู่ตรงเนี้ยต้มเตี้ยมอยู่ตรงเนี้ยไม่ใช่ต้มเตี้ยมนะครับคงที่นะครับเรามาดูของไทยเราบ้างนะครับ ของไทยของไทยเรานะครับ โซล่าเนี่ยนะครับเรามากกว่า เวียดนามมากกว่าอังกฤษนะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ สองจุดห้า พอปี หกเจ็ด เราแค่เพิ่มขึ้นมานิดเดียวหรือแทบจะไม่ได้เพิ่มเลยดูสีก็ได้นะครับสีส้มๆเนี่ยนะครับคงที่ตลอดเลยไม่รู้เกิดอะไรขึ้นกับประเทศนี้นะในขณะที่ฟอสซิลเราเนี่ย แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ไม่ได้ลดเลยนะครับดูสิฮะรวมกันนะ แก๊สเนี่ยแก๊สก้อนโตเนี่ยนะกับคาร์บอนอยู่นี่นะโทษกับกับถ่านหินนะครับแต่นี่ทั้งหมดนี่ทุกประเทศนะครับไม่พูดถึงการนำเข้าและส่งออกนะ โทษทีนะไม่พูดถึงการนำเข้าและส่งออก นะครับและการปล่อยคาร์บอนเราก็อย่างนี้แหละครับ นะครับ สี่ร้อยเก้า กรัมนะครับซึ่งถือว่าสูงทีเดียว นะครับมาดูโดยสรุป โดยสรุปผมเอาตัวเลขที่พูดมาแล้วมาสรุปเป็นตารางนะครับเป็นตารางอย่างนี้นะครับ แล้วก็ได้อะไร เราพบว่า นี่นะครับพบว่า ประเทศไทยเรานำโด่งเรื่องฟอสซิลนำนำหายห่วงเลยนะครับ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไม่ได้ลดเลยในช่วงแปดปีมานี้ นะครับแต่เรื่องฟอสซิลต้องเรื่องโซล่าเราบ๊วยสุดเลยนะครับเราบ๊วยสุดทั้งทั้งของฟรีราคาถูกที่สุดนะครับเป็นข้อมูลจาก องค์การสหประชาชาติเลยนะครับข้อมูลนี้ก็คือ ไฟฟ้าที่ผลิตจากโซล่าจะมีราคาถูกที่สุดแต่ของฟรีเกือบจะฟรีด้วยนะครับเพราะว่า แสงอาทิตย์ฟรีนะครับแต่ประเทศไทยไม่ยอมใช้ส่งผลให้ค่าไฟประเทศไทยแพงแข่งขันไม่ได้ในเวทีโลกนะครับนี่เป็นปัญหานะครับเอาละครับแค่นี้ครับขอบคุณครับ